เราจะมาทำเมนูอะไรครับ
ผัดกะเพราแองกัสเนื้อสามชั้นตุ๋นนะครับผมของทางร้านทำเองที่บ้านได้ง่ายมากเลย
ก่อนจะปรุงเราควรจะต้องทำไงครับ
ต้มน้ำร้อนนะครับเนื้อตัวนี้หรือใส่ไปในตู้เย็นธรรมดามันก็ละลายคลายตัวแล้ว แน่นอนเลยพระเอกของเรานี่คือใบกะเพราเป็นกะเพราขาวนะครับผมจริงๆใส่กะเพรามีดอกหน่อยอร่อยนะครับมันจะหอมขึ้นเราเริ่มต้นนะครับโขลกพริกก่อนแนะนำให้โขลกใหม่ๆตัวพริกมันจะหอมขึ้นนั่นเอง
ครับ
กระเทียมนะครับเยอะหน่อยกระเทียมไทยที่เราเลือกใช้เป็นกระเทียมไทยกลีบบาง โขลกประมาณสักแหลกๆหน่อยนะครับพริกขี้หนูนี่ก็เผ็ดมากเผ็ดน้อยชอบไปเลย
พริกต้องตำขนาดไหนครับ
พริกจริงให้มันแตกๆไม่ต้องแหลกมากก็ได้นะครับผมแล้วก็พริกแห้งสักสี่เม็ดห้าเม็ดนะครับ
นี่คือเครื่องพื้นฐานเสร็จแล้ว
ได้แล้ว
ไฟต้องแรงไหมเฮีย
ไฟกึ่งแรงหน่อยช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างโอเคทีเดียวเลย
แล้วเราต้องคั่วไปถึงประมาณไหนครับ
ให้มันดึงความหอมออกมาในระดับหนึ่งเลยครับผมครับประมาณสักนาทีหนึ่งก็ได้ความหอมของน้ำมันเนี่ยไอตัวพริกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาใส่ใบกะเพราเข้าไปด้วย เพื่อดึงความหอมของกะเพราออกมาก่อนทีหนึ่ง เนื้อตุ๋นปรุงสุกนะครับแล้วก็อุ่นร้อนมันน้ำซุปอย่าทิ้งนะครับเดี๋ยวน้ำซุปที่เราเก็บเอาไว้แล้วโรยต้นหอมหน่อยทานเอาไว้ซดระหว่างทานผัดกะเพราอร่อยทีเดียว น้ำตาล น้ำมันหอยนิดนึงแล้วก็น้ำปลาซีอิ๊วขาวหน่อยนึง ขาดไม่ได้พริกไทยจันทบุรีเนี่ยพอจังหวะที่จะเสร็จเนี่ยเราใช้กะเพรานะครับช่วงนี้จะให้มันมีน้ำหน่อยๆตัวน้ำมันจะไปไล่น้ำมันออกทำให้ตัวกะเพราเนี่ยมันแห้งแล้วมันหอมขึ้นใช้ไฟแรงเลย นี่เลยพอมันก็หอมใบกะเพราก็สุกทุกอย่างเข้ากันกำลังดีเลยเป็นเมนูที่ทำทานได้ที่บ้านได้แบบง่ายมากไปโชว์ฝีมือให้แฟนนี่รับประกันว่าแฟนรักแฟนหลงเลยนะครับเนี่ย กะเพราต้องมีไข่ดาว
อ๋อนี่ไข่อะไรครับไข่เป็ดไข่
ไข่เป็ดครับผมไข่เป็ดใช่แล้วไข่เป็ดเสร็จเรียบร้อยครับ อร่อยพร้อมทานได้ง่ายๆที่บ้าน
อันนี้ซื้อได้ที่ไหนเฮียละ
ร้านรสดีเด็ดเลยนะครับผมมีทุกสาขารสดีเด็ดบ้านคุณนพนะครับหรือว่าจะเป็นรสดีเด็ดบายนพตรงปากซอยจุฬาซอยเก้าหรือที่สาขาที่ประเวศก็ตามครับ
เดินไปบอกที่หน้าร้านว่า
เนื้อปรุงสุกแช่แข็งครับผมครับผมไว้เท่านี้เลยครับถุงอย่างนี้เลย
เท่านี้เลยเนาะ
ถ้าซื้อแต่ราคาปกติที่หน้าร้านคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวก่อนอ่าคนที่ดูคลิปนี้ของทาง BrandThink นะครับผมโปรโมชั่นพิเศษราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองเรื่อง BrandThink เท่านั้นครับผมทำทานที่บ้านได้แบบง่ายมากเลย